สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากทางด้านอลิซาเบธฟิปโกโฆษกพรรครีพับลิกันของสหรัฐได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับหลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นได้ชัยชนะในการเลือกตั้งสหรัฐเตรียมขึ้นแท่นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ 47 ทางด้านฟิฟโกได้ตอบคำถามของพิธีกรเกี่ยวกับคำพูดในช่วงท้ายๆของโดนัลด์ทรัมป์ขณะขึ้นเวทีประกาศชัยชนะเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 ว่าผมจะไม่ทำสงครามกับใครแต่ผมจะเป็นผู้ยุติสงครามซึ่งพิธีกรได้ถามถึงความหมายของคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์ว่าต้องการให้อิสราเอลยุติสงครามกับฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอนและกับฮามาสในกาซาหรือไม่ฟิปโกได้ชี้แจงว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้หมายความเช่นนั้นแต่โดนัลด์ทรัมป์ต้องการให้อิสราเอลปิดจ็อบการสู้รบในตะวันออกกลางภายใต้ชัยชนะอย่างเด็ดขาดและเธอเชื่อว่าหากโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปี 2566 เหตุสังหารหมู่ชาวยิวในวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ก็คงไม่เกิดขึ้นและแม้จะเกิดขึ้นสงครามก็จะไม่ยืดเยื้อแบบนี้พร้อมกับโทษรัฐบาลภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนว่ามีส่วนร่วมทำให้สงครามตะวันออกกลางยืดเยื้อเพราะนโยบายที่กลับไปกลับมาไม่เด็ดขาดทำให้เกิดการนองเลือดโดยที่ไม่จำเป็น โฆษกพรรครีพับลิกันกล่าวว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์คือใครก็ตามที่ไม่ใช่ประชาชนผู้บริสุทธิ์จะต้องถูกปลิดชีพไม่ว่าจะเป็นสงครามกาซาสงครามยูเครนหรือสงครามกับอิหร่านเพื่อจะได้ยุติการสู้รบโดยเร็วที่สุดด้วยชัยชนะที่เด็ดขาดอย่างไรก็ตามในส่วนของการสู้รบกับอิหร่านฟิฟโกปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเมื่อถูกถามว่าโดนัลด์ทรัมป์จะไฟเขียวให้อิสราเอลโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านหรือไม่แต่ตอบเพียงว่าให้โดนัลด์ทรัมป์ออกมาแถลงเองหลังรับตำแหน่งในเดือนมกราคม 2568 ในขณะที่ทางด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอลเป็นผู้นำโลกคนแรกที่ต่อสายแสดงความยินดีกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ชนะการเลือกตั้งและหวนคืนสู่ทำเนียบขาวอีกสมัยหนึ่งซึ่งทั้งคู่ยังตกลงกันที่จะช่วยอิสราเอลทำสงครามกับศัตรูรวมทั้งหารือเรื่องการรับมือกับอิหร่านในฐานะภัยคุกคามของอิสราเอลอีกด้วยนอกจากนั้นนะครับคุณผู้ชมครับยังมีการรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงกลาโหมอิสราเอลระบุนะครับว่ากระทรวงได้ลงนามที่จะสั่งซื้อเครื่องบินรบ F-15 รุ่นใหม่จำนวน 25 ลำจากบริษัทโบอิ้งนับเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงแพ็กเกจความช่วยเหลือที่มีมูลค่ารวม 5.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ 1.7 แสนล้านบาทที่รัฐบาลสหรัฐและสภาสหรัฐอนุมัติเมื่อต้นปีนี้ ความได้เปรียบเหล่านี้จะทำให้กองทัพอิสราเอลยังคงรักษาความเหนือกว่าทางยุทธศาสตร์ในการแก้ไขความท้าทายต่างๆในภูมิภาคตะวันออกกลางทั้งในปัจจุบันและอนาคตเครื่องบินดังกล่าวจะติดตั้งระบบอาวุธที่บูรณาการเข้ากับอาวุธที่มีอยู่เดิมของอิสราเอลรวมทั้งพิสัยการบินและน้ำหนักบรรทุกที่เพิ่มขึ้นสำหรับกำหนดการส่งมอบเครื่องบิน F-15 จะเริ่มต้นภายในปี 2031 โดยจะทยอยส่งเครื่องบินปีละ 4-6 ลำ ในขณะที่ทางด้านเอยันซามีอธิบดีกระทรวงกลาโหมอิสราเอลระบุว่าฝูงเครื่องบินรบ F-15 นี้ผนึกกำลังกับฝูงเครื่องบิน F-35 ฝูงที่ 3 ซึ่งจัดหามาเมื่อต้นปีนี้ถือเป็นการเพิ่มอำนาจเหนือน่านฟ้าและเข้าถึงเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของอิสราเอลซึ่งมีขีดความสามารถหลายอย่างที่แสดงให้เห็นว่ามีความสำคัญยิ่งระหว่างสงครามที่ดำเนินอยู่ในปัจจุบัน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews เกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ